ตอนนี้เรากำลังอยู่โรงพยาบาลค่ะ นี่คือ น้องเจได
นี่มาทางนี้ได้เห็นชัด
ที่เพิ่งคลอดวันนี้นะคะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ
ลุกมาอยู่ทางนี้ได้เห็นหน้า
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ
ให้เต็มไม่เต็ม
นะคะ ที่เพิ่งคลอดวันนี้ แล้ว เดี๋ยว ไปดูคุณแม่กันนะคะ
ช่องไหนยัง
นี่
ช่อง
คุณแม่
แกงจีปลาถ้าไม่นัดจะ
ตอน
จะมีแกงพริกอยู่ทุ่งหนึ่ง
อยากกินพอวะ
ตรงนี้เลยแกงที่ปลา
นะคะ
ถ้าไม่นัดก็อยากกินไหมแกงจีปลา
นี่ค่ะคุณแม่ น้องคลอดกันวันนี้นะคะ ถ้าอยากคบน้องอีกครั้งหนึ่งไปเจอกันเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพชั้น 6 นะคะ นี่ค่ะมี2ตัวนะ ตัวนี้ด้วย สวัสดีครับ
ถ่ายน้องไม่ใช่ถ่ายเจไดนั่น
พอรู้ถึงก็ อยู่ไม่กินเพราะว่า
เขาจะได้รู้นะมี2เจได
คือไม่กลับบ้านหมอบอกกลับไปนอนรอแค่บ้านเขาก็ได้
พอเสร็จแล้วก็
ยังไม่เปิดเลยผ่านไปชั่วโมง
ถ่ายแล้ว
นี่
ก็ยังไม่เปิด
ถ่ายแม่ด้วยเหรอคะ นี่ทั้งสองนะคะ
ชั่วโมงครึ่งแล้วเปิด คือมีตั้งแต่ปื้มมอที่
ป้าบอกให้ถ่ายแม่ด้วย
ฮะ ไม่จะกินข้าวหมอชิดก็
นะคะ
หมอให้ยาตอนแรกให้ยาเด้งไปนี่
นี่ เสร็จแล้วก็